สำหรับใครนะครับที่มั่นใจนะครับว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่ฉันมีกลิ่นตัวครับ เป็นจุดที่เราอ่ะเป็นเป้าหมายว่ามันรู้ว่ามาจากแหล่งไหนอย่างแน่ชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้รักแร้ครับ ข้อพับนะครับ บริเวณฝ่าเท้านะครับ อย่างเงี้ยผมแนะนำเลยครับนี่ครับสเปรย์ระงับกลิ่นกายเอาไปใช้ครับ แต่ถ้าหากว่าใช้แล้ว มีกลิ่นตัวเหลืออยู่ ไม่รู้มาจากจุดไหนครับ แสดงว่าจุดที่เราฉีดพ่นครับ มีจุดรั่วครับของกลิ่นครับทำให้กลิ่นมันลอดออกมาได้ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่เลยครับ ต้องใช้สบู่และกลิ่นกายครับ ในการเข้าช่วยเหลือครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราไม่รู้ไงมาจากจุดไหนนี่คือคำว่าไม่รู้ไงครับ พอไม่รู้ปุ๊บก็มีอย่างเดียวคือต้องคุมครับทั่วร่างครับ ก็คือต้องใช้สบู่อาบน้ำทุกวันครับ ช่วยครับ แล้วก็ใช้สเปรย์เข้าร่วมด้วยนะครับ เพราะจะทำให้เราสามารถที่จะกำจัดกลิ่นได้ทุกจุดทั่วร่างกายได้อย่างครบครอบคลุมครับผมและสำหรับใครที่มีปัญหาคือกินเครื่องเทศเยอะๆนะครับ ใส่เสื้อในกลุ่มที่เป็นเสื้อสูทนะครับ ไปทำงานแล้วต้องอาไปอยู่ในที่บริเวณที่มันมีอากาศร้อนอบอ้าวหรืออากาศแห้งก็ตามนะครับ และต้องการควบคุมกลิ่น และสามารถทำให้เราอยู่ได้อย่างมั่นใจตลอดทั้งวันนะครับ ผมแนะนำครับ ควรใช้สเปรย์คู่กับสบู่ทุกวันครับ เพียงเท่านี้ก็มั่นใจแล้วครับ